ภาครัฐนะ Digital รัฐกระทัดรัฐทันสมัยโปร่งใสมีประสิทธิภาพมีเป็นระบบเปิดและเชื่อมโยงถึงกันเราก็ทำอยู่ตอนนี้นะเราทำทั้งในส่วนของ Wi-Fi นะกำลังทำให้ครบทุกพื้นที่ทุกจังหวัด นะก็เดี๋ยวปีนี้น่าจะเสร็จหมดใช่ไหม6,000 ปีหน้า60 61นะเราทำอีกทั้ง 30,000 กว่าจุดใช่ไหม ทั้งหมดมี 60,000 65,000 ป่ะนะ 75,000 เราต้องทำอีกทั้ง 30,000 กว่า เดิมมีอยู่แค่ 30,000 เรียกกี่ปีมาแล้ว รัฐบาลนี้ต้องมาทำ 30,000 เนี่ยประมาณ 30,000 จุดเนี่ยทำไมต้องมาทำรัฐบาลนี้ผมไม่เข้าใจ แล้วมันจะไปทำไมไม่มีแผนการพัฒนานี่ไงตัวอย่างอันหนึ่งที่การพัฒนาดิจิทัลมันไม่ต่อเนื่อง นะเราต้องไปเปิดช่องทาง อะไรล่ะเคเบิลใต้น้ำใหม่ นะช่องทางการใช้ ร่วมมือกับประเทศอื่นอีกไม่ใช่เส้นทางเดิมที่มันแน่นมันแออัด นะวันนี้ก็ไม่สะดวก เนี่ยรัฐบาลนี้ไปคิดและไปทำแล้วทำไมไม่ทำก่อนหน้านี้ ผมยกตัวอย่างนะภาค Digital แล้วก็ต้องใช้เป็นประโยชน์ด้วยนะ Digital ขึ้นมาโทรศัพท์พอมันดีขึ้นอะไรขึ้นก็ใช้เวลาใช้เกิดประโยชน์มูลค่าหน่อยนึงไม่ใช่ใช้จ้าจ๋าอย่างเดียว นะแล้วเขียนโซเชียลมีเดียว่าไปว่ากันมานะแสดงความคิดเห็นนั่นเป็นไม่เป็นประโยชน์เยอะ ต้องใช้มันมีมูลค่าขึ้นมาในการใช้โทรศัพท์นะใช้ Digital นะ เป็นประเทศที่มีความมั่นคงด้านอาหารน้ำพลังงานพูดไปแล้วเราได้ทำกรอบยุทธศาสตร์มาตั้ง58นะเดินหน้าไปเรื่อยเพราะผมคิดไว้แล้วว่ามันต้องทำวันนั้นถ้าไม่ทำวันนั้นมาถึงวันนี้ทำไม่ทันอีก ก็ร่างมานะเดี๋ยวพอเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็ไปทำการสร้างการรับรู้ มันจะยากตรงไหนไอ้การรับรู้ไอ้เรื่องอย่างเงี้ย อ่านเที่ยวเดียวผมว่าก็เข้าใจแล้วล่ะ เราไปดูที่ว่าข้างในมันเขียนว่าอะไรรัฐบาลนี่ต้องทำอย่างนี้ต้องทำถนนตรงนี้เขาเขียนอย่างนั้นหรือไงเขาไม่ได้เขียนทั้งอย่างไอ้ที่กลัวกันกลัวอะไรกลัวว่าเขียนไปแล้วจะไม่ได้ทำของตัวเองใช่ไหม ที่เคยคิดจะทำอ่ะ ที่เคยจะไปโปรยหวานตรงโน้นตรงนี้อ่ะ อันนี้มันต้องเขียนแผนหมดว่า จังหวัดนี้มันควรจะต้องเป็นยังไงโตทางไหนงบประมาณประจำปีการทำงบประมาณมันก็ต้องลงมาตามนี้แค่นั้นเอง ก็เป็นไล่ดูเรื่องโปร่งใสทุจริตอีกครั้งหนึ่ง มันก็ไม่ง่ายกว่าเดิมเหรอไม่งั้นประชาชนก็ไม่รู้อนาคตว่าเอ๊ะวันหน้าเนี่ยอำเภอของเราตำบลของเราจังหวัดของเรามันจะไปทางไหนเราจะต้องเตรียมเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงเรียนรู้ยังไงเขาเรียกไปอบรมก็ไม่รู้จะไปทำไมเพราะจะไปแล้วเพื่ออะไรอ่ะก็ผมก็ยังปลูกข้าวอยู่ผมอยู่แบบนี้ มันต้องพัฒนาหมดถ้ามองอนาคตนี้5 ปี 10 ปี 20 ปีคนเราจะได้รู้ว่าเราจะไปทางไหนลูกหลานจะไปเรียนหนังสือยังไงมันมองอย่างนี้ได้ไม่ใช่หรือนะฝากช่วยกันอธิบายด้วยวันนี้กรอบยุทธศาสตร์ชาติปี6ยุทธศาสตร์หลักๆ1ด้านความมั่นคงก็มีทั้งอธิปไตยรักษาธิปไตยแล้วก็ความมั่นคงภายในนะครับทุกคนต้องปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน2ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความมั่นคง ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะวันนี้เราก็มี S curve 5 นิ้ว S curve ต่างๆก็ คงฟังมาเยอะแล้วล่ะนะสามวิสาหการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพคนอันนี้เป็นสิ่งสำคัญทุกคนบอกว่าเอ๊ะรัฐบาลนี้ทำไมไม่ปฏิรูปการศึกษาไม่พัฒนาคนก็ทำตลอดแหละครับ นะคราวนี้เพียงแต่ว่า มันยังรวมกันไม่ได้ทันทีผมเริ่มไม่เข้าใจก็ถ้าสมมติว่าผมก็กลายเป็นว่ารัฐบาลบังคับให้คิดเองคิดรวมกันเอาหาหลักคิดให้มันได้ซะก่อนว่าประเทศไทยมันมีปัญหาอะไรเราจะแก้ปัญหายังไงแล้วค่อยมาคุยกันรู้เรื่องว่ามันต้องทำใช่ไหมแล้วจะมันติดอุปสรรคนี้จะทำยังไงไอ้นี่ในทุกเรื่อง ถ้าอย่างนี้มันไปไม่ได้ครับ มันไปไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้สักอันเลย นะเพราะฉะนั้นผมก็อยากให้ฟังไอ้คนที่มันทักท้วงและติติงโดยที่มันไม่มีหลักการไม่มีเหตุผลทั้งสิ้นเลยเราต้องเกิดอะไรขึ้นทำสิ่งใหม่ๆให้มันเกิดขึ้นให้ได้ไม่ใช่ไปคิดว่าจะต้องทำไม่ได้เพราะเก็บทุจริต เอื้อประโยชน์ ไม่ดูแลคนจนเอามาไปเสียหาย ไปทำอย่างอื่นมากกว่าดูแลประชาชนมันพูดอย่างนี้มันพูดได้ยังไงผมไม่เข้าใจ เราก็ต้องทำทั้งสองอย่างไปพร้อมกันนะครับทั้งเพื่อคนที่เป็นน้อยทั้งการลงทุนประเทศทั้งมองไปสู่อนาคตเพราะวันหน้าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดเป็นมูลค่ากลับมาให้ประชาชน ถ้าทำไปทำอะไรใหม่ไว้เลยเราก็ต้องอยู่กันแบบนี้วงจรแบบนี้ SME แบบนี้ไม่เข้มแข็งแบบนี้มันจะไปยังไงล่ะ แล้ววันหน้าต้องใช้เงินมากกว่านี้ไหม สังคมผู้สูงอายุมากขึ้นไหม อะไรล่ะสาธารณสุข บัตรทองมากขึ้นไหมทุกคนอยากได้หมดอ่ะ แต่ไม่มีวิธีการในการหาเงินเข้ามาเลย ถ้าเราไม่ลงอนาคตมันจะไม่ได้เรื่องพวกนี้กลับมาเลยผมบอกไว้เลยนะ แล้ววันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรมันลดลงน้อยไปกว่าเดิมกูนาคิดในภาพรวมด้วยไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้อง